เพียรโดยไม่ต้องฝืน ความพยายามเป็นทั้งประตูสู่ความหลุดพ้น และในอีกด้านหนึ่ง ก็อาจกลายเป็นพันธนาการของอัตตาได้ในเวลาเดียวกัน เราทุกคนถูกสอนให้พยายาม แต่ไม่ค่อยมีใครบอกว่าต้องพยายามอย่างไร ในทางธรรม พระพุทธเจ้าสอนว่ามีความพยายามอยู่สองแบบ แบบหนึ่งนำไปสู่ความสงบ อีกแบบนำไปสู่ความทุกข์ แบบแรกเรียกว่า วิริยะ ความเพียรที่เกิดจากปัญญา พระองค์ตรัสไว้ในอินทรีย์ห้าว่า วิริยะคือพลังใจที่ประกอบด้วยศรัทธา สติ สมาธิ และปัญญา มันไม่ใช่ความดื้อ ไม่ใช่ความบ้าพลัง แต่เป็นความพยายามอย่างรู้เท่าทัน ในมรรคสูตร พระองค์ตรัสว่า เพียรละอกุศลที่เกิดแล้ว เพียรป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิด เพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิด และเพียรรักษากุศลที่เกิดแล้วให้เจริญ นี่คือสัมมาวายามะ ความเพียรชอบ คือเพียรเพราะเข้าใจเหตุของทุกข์ ไม่ใช่เพราะอยากเด่น อยากเก่ง จิตที่มีวิริยะจะเบา เย็น และโปร่ง เหมือนชาวนาที่หว่านเมล็ดแล้วรดน้ำด้วยใจสงบ เขาไม่ดึงต้นข้าวให้โตเร็ว เพราะรู้ว่าหน้าที่ของเขาคือเหตุ ส่วนผลจะเกิดเองเมื่อถึงเวลา ส่วนความพยายามแบบที่สองคือ ทิฏฐิมานะ ความเพียรที่เกิดจากอัตตา คำว่าทิฏฐิ แปลว่า ความเห็นผิด ส่วนมานะ แปลว่า ความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเรา เมื่อสองสิ่งนี้รวมกัน ความเพียรจะกลายเป็นการต่อสู้เพื่อยืนยันตัวตน ไม่ใช่เพื่อดับทุกข์ แต่เพื่อพิสูจน์ว่าเราดีกว่าเขา บางคนพยายามนั่งสมาธิให้นิ่ง เพราะอยากให้คนชมว่าเก่ง บางคนฝืนอดทน เพราะกลัวแพ้ หรือพยายามบังคับจิตให้สงบ เพราะเชื่อว่านิ่งเท่านั้นคือดี ในสัลเลขสูตร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความถือตัว ความเย่อหยิ่ง ความทะนงในตน คือสิ่งที่ควรขัดเกลาออก ไม่ใช่สิ่งที่ควรเพียรเพิ่ม เพราะพลังของทิฏฐิมานะมาจากอัตตา ไม่ใช่ปัญญา แม้จะทำดี แต่เต็มไปด้วยความยึดมั่นว่าเราเป็นผู้ทำดี ผลที่ได้จึงไม่ใช่ความสงบ แต่คือความเหนื่อย ลองถามตัวเองในวันที่กำลังพยายามอยู่ เรากำลังเพียรเพื่อเห็นความจริง หรือเพื่อให้ใครเห็นว่าเราดี เรากำลังทำด้วยความสงบ หรือด้วยความกลัว ถ้าผลไม่เกิด เราจะยังสุขได้ไหม ถ้าตอบว่าได้ นั่นคือวิริยะ แต่ถ้าตอบว่าไม่ได้ นั่นคืออัตตา พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมปทคาถา 276 ว่า ตนต้องเพียรเอง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเพียงแต่บอกทาง เพียรที่แท้ไม่ใช่เพียรเพื่อเป็นใคร แต่เพียรเพื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความพยายามจะไม่ใช่การฝืน แต่จะกลายเป็นการไหลไปตามธรรมชาติของเหตุปัจจัย เราจะเพียรด้วยใจว่างจากตัวตน เพียรเพื่อเห็น ไม่ใช่เพียรเพื่อได้ และในที่สุด ความเพียรนั้นจะกลายเป็นความสงบ เพราะผู้ที่เข้าใจว่า ธรรมะก็คือธรรมชาติ ย่อมเพียรอย่างไม่ฝืน และเดินไปบนทางแห่งธรรมอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด